สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ กับความรู้สึก สิ่งดีๆที่เธอนั้นให้กัน ตลอดเวลา ไม่เคยจะจางหรือลบหายไป เป็นเรื่องพิเศษ ปฏิทินจะเปลี่ยนสักเท่าไร รักแท้ยังคงมีจริง ไม่ว่านานแสนนานเท่าไรแต่หัวใจ เราใกล้กันถึงไกล ก็ยังคงคิดถึงกันเพราะเธอ คือคนสำคัญที่ใจ จะเก็บเอาไว้ผู้เดียว ชีวิตที่ฉันมีอยู่ขอแค่มีเธอเคียงข้างขอมีเธอร่วมทางเดินไปด้วยกันบอกว่ารักซ้ำๆเหมือนวันก่อนฉันต้องการได้ยินอยู่ทุกวันคิดถึงทุกเวลาขอให้รักเดินไปนาน อยู่เคียงข้างกันตลอดไป ด้านหลังมองไม่เห็นเหยียบเข้ามาได้นะคะ หนึ่งคนพิเศษ ทำให้ฉันหัวเราะและยิ้มคนเดียวแค่เธอเท่านั้น ก็เพราะความผูกพันที่ให้มากมาย ขอบคุณทุกอย่าง ที่จะมีกันทั้งหัวใจรักเธอคือเธอคนเดียว ไม่ว่านานแสนนานเท่าไรแต่หัวใจ เรานั้นใกล้กันถึงไกล ก็ยังคงคิดถึงกันเพราะเธอ คือคนสำคัญที่ใจ จะเก็บเอาไว้ผู้เดียว หนึ่งชีวิตที่ฉันนั้นมีอยู่ขอแค่มีเธอเคียงข้างขอมีเธอนั้นร่วมทางเดินไปด้วยกันบอกว่ารักซ้ำๆเหมือนวันก่อนฉันต้องการได้ยินอยู่ทุกวันคิดถึงทุกเวลาขอ ให้รักกันไปนานๆอยู่เคียงข้างกันตลอดไป ด้านนี้มองเห็นไหมคะ เห็นชัดขึ้นไหมคะ หนึ่งชีวิตที่ฉันนั้นมีอยู่ขอแค่มีเธอเคียงข้างขอมีเธอนั้นร่วมทางเดินไปด้วยกันบอกรักซ้ำๆเหมือนวันก่อนฉันต้องการได้ยินอยู่ทุกวันคิดถึงทุกเวลาขอให้รักกันไปนานๆอยู่เคียงข้างกันตลอดไป ตลอดไป ตลอดไป ฉันจะรักเธอตลอด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ที่จตุจักรด้วยกันที่นี่นะคะ วันนี้ Patcha แต่งตัวสีสุภาพมางาน pop care นะ <laughs> สุภาพมากใช่ไหมแบบนี้กลัวจะเห็นกันไม่ชัดนะคะ วันนี้พวกเราค่ะมาชวนทุกๆคนมาทำบุญกันนะคะ เดี๋ยวไปช่วยกันปรับปรุงห้องสมุด นอกจากว่าได้ห้องสมุดใหม่แล้วน้องๆ น่าจะได้ความรู้กันเยอะขึ้นอีกเยอะเลย แล้วเดี๋ยววันที่ 9 นี่พวกเราไปกันด้วย เรียกว่าทาสีกันด้วยตัวเอง ใช่ไหมนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปปรับปรุงกันด้วยตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะทำบุญ เดี๋ยวถ้ามีจิตศรัทธาหยอดใส่กล่องได้เลย หรือว่าอยากจะได้เป็นกระเป๋าผ้านะคะ ก็ใบละ300 บาท เดี๋ยวพัชจะไปช่วยขายตรงโน้นด้วยนะคะ เอาล่ะขายงานการกุศลมาแล้วขายเพลงตัวเองบ้าง <laughs> นะคะเพลงเมื่อกี้ค่ะหนึ่งคนพิเศษค่ะซิงเกิลที่แล้วจาก Patcha นะคะ ยังมีซิงเกิลใหม่กว่านี้มาฝากอีกหนึ่งเพลงค่ะ ก็ออกมาแบบเศร้าซึมกันสักนิดนึงนะคะ ใครที่กำลังอกหักอยู่ตอนนี้ หรือว่าโดนหลอกอยู่ตอนนี้ก็น่าจะเข้าใจเพลงนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ